รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม Channel นะ ไปดูกันมาทุกคนว่าวันนี้เกมยิงปลาภาค4ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคนนะกับทุน 5,000 โอ้เยอะไหมเยอะนะวันนี้เยอะกว่าทุกวันที่เราเล่นมาอีกทุกคนอ่ะ จัดไป bet 20ทุกคนอย่ายังนะ อ่ะ ใครจะเล่น bet ไหนไม่สนเล่น bet 20ก่อนเลยละกันอ่ะใดๆก็ใดๆแล้วนะ แป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่ เอ้ย เราปะ มันต้องแบบนี้ แตกสวยแตกสวยแต่ไม่เยอะนะแต่แตก ให้นันเนียลมันแตกนะว่าไป ไม่มัน แตกรอบเดียว นะ อ่ะ ไปกันต่อ อ้าวให้ปลาแตกยากจังวะวันนี้ แตกยากว่ะทุกคน ไอ้นี่แตกยากจังวะวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าว อ้าวอ้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ my god ดูมันทำดูมันทำดูมันทำหลังจากแตกตัวแรกก็ไม่แตกอีกเลยงงโอ้อันนี้กดผิดนะทุกคนไม่ได้ตั้งใจนะอ่ะ อ้าว โอ้ ไม่แตกเลย ไม่แตกเป็นนาที มีจริง นะ มีทุนเยอะก็ใช่ว่าจะไม่เครียดนะทุกคนก็แอบเครียดอยู่ นะเพราะว่ามันไม่แตกเลยนี่ เอ้ย หรือว่าเราลดเป็ดเลยดีวะทุกคน อ่ะ ไม่รอแล้วโอ้ แตกยุงแตกยากแตกเย็น ลดเบ็ดแล้วก็เปลี่ยนหัวปืนเลยนะ เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งเครื่องหน่อย คนอื่นแตกเอาแตกเอาทำไมเราไม่แตก ทำไมเราไม่แตกบ้าง โอ้ หรือว่าเขาเห็นเราได้กำไรบ่อยแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ยอมให้เราแตก อ้าว เอาเข้าไป เอาเข้าไปนะ เอาเข้าไป ให้มันได้อย่างนี้ หมายถึงแย่งอ่ะให้มันได้แบบนี้ตลอด กว่าจะแตก แล้วแตกทีก็ได้แบบแบลๆอีกเพราะว่าเล่นเบ็ด10นะ ให้ตายเถอะนะเมื่อกี้เล่นเป็นนายทีไม่แตก ว้า หมดคำจะพูดทุกคน เล่นเป็นพันอ่ะไม่แตก นะ นี่บอกเลยนะทุกคนเวลามันไม่แตกมันไม่แตกอุ๊ย มันไม่แตกจริงๆนะมันไม่แตกคือมันไม่แตกนะทุกคน นะ ก็รับชมเฉพาะความบันเทิงนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึง โอ้ ไปแล้ว สักที เดี๋ยวขอเล่นใหม่นะทุกคน เอาโอเคแหละเปลี่ยนด่าน ก็จะเฮงขึ้น มั้งขอให้เฮงขึ้นแล้วกัน เพราะด่านเมื่อกี้คือไปได้เลย นะ โอ้ เพราะว่า 1,100 ที่เสียไป ไม่ได้อะไรเลย นะ อันนี้แตกไหม เปิดสวย เอาทุนคืนก่อนทุกคนนาทีนี้ขอทุนคืนก่อน ใครจะว่าอะไรช่างมันแต่ขอทุนคืนก่อน 2,900 สวยไปต่อ 700 โอ้ย700ป่าวะ ที่800 800 ได้ เฮ้ย แตกแต่ปลาซิวปลาสร้อยอุ้ย ไม่แตกตัวเอฟเอฟหัวเป้งเป้ง ได้ เราไม่ได้ยิงใช่ไหมใช่เลย เราตั้งใจจะกดตรงนี้แหละแต่ว่ามันแตกก่อนที่เราจะไปตรงนี้ เอ้ย ใช่ก่อนที่มันจะแบบอันเนี้ย ที่มันจะล็อกที่มังกร นะ1,600ไปต่อ สวยอยู่สวยอยู่ทุกคนสวยอยู่ ไปต่อไปต่อมังกรตัวใหญ่ไม่แตกเอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีโอกาสก็ยิงนะทุกคน ยิงนะเผื่อมันฟุกแบบ 2-3 นัดแตกเนี้ย ก็พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เหมือนผมนะวันนี้ทุกคนขอโทษด้วยนะพอดีนอนน้อยเนาะ เอา ไปกันต่อ ไอ้ข้างๆตัวดีก็ชอบแย่งเราจริงๆทุกคนเราไปยิงตัวไหนมันก็ยิงตามนะเอ้ย แตกเราแตกมังกรแดงแตก โอ้ my god โอ้ my god จัดมาเนี่ยแหละพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของจริง อยู่นี่ คิดสภาพถ้าผมเลิกเล่นไปเนี่ยเท่ากับผมขาดทุนนะ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ สวย1,500โอ้ โคตรจะห้องโคตรจะเฮง นี่ไง สวยงาม โอ้เราได้กำไรแล้วนี่ เราได้กำไรมาแล้ว 8,000 ทุกคนไปต่อเอ้ย800 800 800พูดผิดนะ800 บาทได้กำไรมาแล้วไปกันต่อ อย่าหยุด พอแล้ว แรกๆมาอาจจะไม่แตกทุกคนนะถ้าใครดูทรงว่าด่านนั้นไม่แตกเนี่ยเดี๋ยวรอด่านหน้าก็ได้นะไม่ต้องเล่นลากยาวเหมือนผมก็ได้นะทุกคน ค่อยๆดูแล้วก็เก็บไปนะ อ่ะมา วันนี้เกมเขาจะแจกแจ็คพอตให้เราหรือเปล่า เวลาไปยิงอยู่สองอย่าง คือถ้ามันไม่แจ็คพอต มันก็ได้แบบ คูณ20คูณ30อย่างเงี้ย โคตรห่วย นะไอ้พวกนั้นน่ะห่วยมากเอ้ย อันนี้เริ่มมีแววคนเริ่มมีแวว ขั้นต่ำก็ 2,200 อะ น่ะ ได้ขั้นต่ำโอ้ จะบ้า นะไปกันต่อไปกันต่อถือว่าดีแล้วที่ไม่คูณ20 30แบบสวยๆสวยๆ มังกรแดงจะแตกให้เราอีกสักรอบป่ะ ถ้าเรายิง เอามา ไปกันต่อ 1,700รับได้อยู่อ้าวแบบนี้แหละ มันต้องแตกทีๆแบบนี้ถ้าสมมติว่ามันแตกไม่ดีเนี่ยกำไรเราไม่มีนะทุกคน ถ้ามันไม่แตกใหญ่แตกหนักจริงเหมือนก่อนหน้าเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่ามันแตก แบบนานๆทีแตกแล้วมันแบบแตกน้อยด้วยเนี่ยเอ้ยมันกำไรก็ไม่ได้นะเผลอๆจมทุนอีก ไปกันต่อ ไม่แตกไอ hammer เมื่อกี้ไม่แตกนะทุกคน โอ้ my god มา ปลาทองนี่ก็ได้ นะอันนี้ก็ดีอยู่ แต่ขอเก็บปลาคือปลาสร้อยก่อนทุกคนนะเพราะว่ายิงพวกตัวใหญ่ๆแล้วมันแตกยากทีนี้พอมันแตกยากแล้วมันก็จะจมทุนเรานะทุกคนตอนนี้เราโฟกัสกำไรแหละ หยุดก่อนหยุดอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆอะหยุดก่อนเอ้ย เปลี่ยนด่านอีกแล้ว เปลี่ยนเก่งเปลี่ยนอันนี้จริงๆเลย เอาไปกันต่อ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบได้กำไรพอสมควรแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ไปถอนนะอย่าพยายามโลภมากนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าจมทุนบ้างขาดทุนบ้างเนี่ยบาดีนะ1,100ก็โอเคอยู่อ่ะ ไปกันต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย คนแม่งชอบแย่งเราทุกคน เรายิงตัวไหนคนก็จะมายิงแข่งกับเราแล้วพอยิงแข่งกับเราแล้วแม่งเราก็ไม่ได้ไง อุตส่าห์เปลี่ยนหัวแล้วแม่งก็ไม่แตก แตกยากเอา อ้าว อ้าวค้าง อ้าว อ้าว ช่วยด้วย ทุกคน คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกไอ้ตรงกลางมันคือมันค้าง สักที กำไรเกือบหมด โอ้ ยิงจนกำไรเกือบหมดทุกคน ไม่แตกได้เลยนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบกรณีนี้ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนแบบ เล่นลากยาวเหมือนผมแล้วแบบว่า ยังอยากไปต่ออ่ะ นะมันมีโอกาสที่มันจะแบบพลิกกลับมาจากที่เราได้กำไรไม่ได้กำไรก็มีนะทุกคน นะ มา ไปกันต่อ สวยไม่สวยอยู่ตรงนี้ นั่นคูณ50เอา1,000 1,000ก็1,000วะไปต่อ เอาโดนแย่งอีกแล้วโอ้ เดี๋ยว ไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้บ้าเอ๋ยไม่แตกเลย มา 3,000 ถึงเวลาพลิกกลับ ถึงเวลาในเรื่องของเราแล้วทุกคน นะ เมื่อกี้เราอยู่ของเราอะ เอาไม่ใช่จำผิด แตกไม่แตกเนี่ย จะแตกอุ้ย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  โอ้ยไม่ใช่ของเราอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย แตกยาก แตกยากจนท้อ เล่นจนได้กำไรจนกำไรหายจนขาดทุน นะ ใครก็เล่นเนี่ย นะ อะไรที่ลอกเลียนแบบได้ก็ลอกเลียนอะไรที่ไม่ควรลอกก็ไม่ต้องลอกเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เวลาเล่นเราต้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ได้บอกใครบอกตัวเองอยู่ตอนนี้ นะ อ้าวมา เวลานี้ คือบ่ไหวแล้ว คือจะจมทุนมากๆจะไม่ไหวแล้วจะไม่แตกอะไรเลยสักอย่าง ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกก็ปลาหมึกว่ะ มาแบบนี้แบบนี้ 5,000 โอ้สวย สวย ให้มันได้แบบนี้ให้มันได้แบบนี้ อ้าว สวย สวย นะ อันนี้เนี่ย ไม่มีเคล็ดลับนะทุกคน คือจังหวะมันจะแตกมันก็แตก ผมไม่มีเคล็ดลับให้นะ โอ้ ทุนเรากลับมาแล้วทุกคนทุนเรามากลับมาแล้ว อ้าวถึงเวลาคราวเราเอากำไรคืนแล้ว นะ โอ้ โอ้สวยสวย ไปกันต่อ ไปกันต่อ สวย มา อ้าว ทริคผมไม่มี แต่ที่ผมยิงเนี่ยยิงแบบยิงหยุดหยุดยิงหยุดหยุดนะทุกคนไม่ได้ปล่อยรัวมากไม่ได้ปล่อยแช่มากนะทุกคนแล้วก็พอรู้สึกว่าคนอื่นเขายิงกันไปสักพักแล้วเนี่ยแล้วก็ค่อยไปยิงตาม แต่ตอนนี้ ไม่แตก เอ้ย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 สวย 2,000 ได้อยู่ได้อยู่ นะ เท่านี้ไหมกำไร500พอไหมเอาอีกไหม ซะหน่อยละการยิงแช่ขนาดนี้เนาะ เอาอีกซะหน่อย ขอ700 800 900แล้วกัน นะพอเป็นพิธีเนาะ3,000 ไปต่อ สวย แบบนี้แหละ2,000 กับ 2,000 ใช่ไหมนะ นี่ไงได้กำไร800แล้วทุกคน นะ คือถ้าเราไม่สู้เนี่ย เราก็ เอ้ยแต่อีกแล้ว เราก็จะขาดทุน โอ้ยสวยสวยสวย สวย สวยเอาเท่านี้ไหมทุกคน เอาประมาณนี้ไหม ได้อะไรวะ 6,200ประมาณนี้ละกัน นะก็ได้กำไรประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ เนาะหากใครชื่นชอบเดี๋ยวผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ไปด้วยนะหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ